สวัสดีครับ หลังจากที่ผมไป ดูตะข่ายดักปลานะครับ ผมก็ จะมาลงคลิป อัปเดตดู ข้าวนะครับนาข้าว นี่ครับ ตัวนี้ข้าวเจ้านะครับก็ออกหมดแล้วนะครับ ถองหมดแล้วครับทุกต้นก็เหลือแต่ รอมัน สุกนะครับ นี่ครับข้าวสุก สุกก็ เก็บเกี่ยวนะครับนี่ครับ ล้มนะครับตรงกลางล้ม นี่ครับงามมากเลยครับ นี่ครับ ไปดูฝั่งโน้นครับนี่ครับ ปีที่แล้วไม่สูงขนาดนี้ครับ เพราะว่าเป็นดินใหม่ ลอกดินออกนะครับ ปีที่แล้ว นี่ครับ นี่ครับ
ใช่ยังบ่ได้บ่ได้
ถ่าย YouTube
ขึ้นมาขามอยู่ทุ่งตกมือ
ฮะ
ขึ้นเอามาขามอยู่ทุ่งตก
ขามบ่ เออ นี่ครับตรงนี้ล้มหมดแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ใบมะขามนะครับร่วงลง ก็ เป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับต้นมะขามนะครับ เพราะเพราะว่าใบมันย่อยสลายไว้นะครับ นี่ครับ ทำให้ข้าวสูงนะครับนี่ครับ ดกบ่ขามปีนี้ ทำดูฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ ถอกหมดแล้วนะครับออกหมดทุก ต้นเลยเลยครับ นี่ครับ น้ำก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ครับยังมีน้ำอยู่ เวลาข้าวสุกผมว่า ก็น่าจะลดกว่านี้นะครับ เวลาข้าวสุก ครับ เพราะว่าแดดกลางวันนี่ร้อนมากเลยครับ น้ำลดเร็วนะครับ นี่ครับ ว่าล้นอย่างน้อ ว่า
ยิงไพ่มา นั่นที่แหบาง ไปที่แหบาง
บ่ไผเจ้าบ่
ไม่ได้รับ สายหาปลาเก่งมาที่แหเก่งว่า
อ๋อ
น้ำบกกับน้ำแดง มาขัดฝายดูขาดขึ้นว่าน้ำลงแห้ง
รถไฟโดนดูขาดบ่
ขาดง่ายตัวจะลงแห้ง
อืม
คือว่าเหือเขาแรงขึ้น ที่ขึ้นมาทางฝ่ายขวบฝ่ายมั่งอยู่บ่ได้
นี่ครับ น้ำลดหมดแล้วนะครับ นี่ครับ
ปลาครับที่ไว้เราเขา ปลาต้องเสียนั่น
ตรงนี้ก็มีหญ้านี่ครับหญ้า หญ้าใบข้าวเยอะมากครับนี่ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ บางเจ้าเยอะกว่านี้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ตามนะครับ